คำติชมเชิงสร้างสรรค์ จะให้ความเคารพให้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์ ช่วยให้ผู้อื่นพัฒนาทักษะหรือประสิทธิภาพ แม้ว่าบางทีอาจจะตรงและฟังยากนะครับ แต่มันก็มีคุณค่า สิ่งที่ตรงกันข้ามคือการวิจารณ์เพื่อบ่อนทำลายนะครับ มันเป็นการเสนอความเห็นเชิงลบที่ไม่ได้เป็นประโยชน์ สร้างความตึงเครียด สร้างความขัดแย้ง แทนที่จะเสนอแนวทางเพื่อการปรับปรุง แต่ดันไปมุ่งเน้นที่การวิพากษ์วิจารณ์หรือทำลายตัวบุคคล มันจะมีแรงกดดันจากคนรอบข้างคุณนะครับ ให้คุณปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในกลุ่มเพื่อนนะครับ คุณอาจจะรู้สึกว่าจะต้องไหลไปกับพฤติกรรมของกลุ่ม เช่น จะต้องหัวเราะกับมุกตลกที่ทำร้ายจิตใจคนอื่น หรือว่าตัวคุณ ความกลัวที่จะถูกมองว่าเป็นคนอ่อนไหวหรือว่าไม่เข้าพวก อาจจะทำให้คุณเก็บกลับมาคิดภายหลังว่ามุกตลกนั้นสร้างความเจ็บปวดหรือล้ำเส้นคุณ สิ่งที่สำคัญคือต้องฟังความรู้สึกของตัวเองนะครับ ไม่ว่าในกลุ่มจะมองว่ามันเป็นเรื่องเล็กๆ แต่มันก็สร้างความเจ็บช้ำให้แก่คุณ ให้คุณพิจารณาคนที่พูดนะครับ และความตั้งใจเบื้องหลังของเขา ให้ค่าเฉพาะความเห็นจากคนที่จริงใจ และมีเป้าหมายที่จะช่วยให้คุณเติบโต ยังไงก็ตามหากมีคนให้ข้อเสนอแนะเชิงบ่อนทำลาย ซึ่งสร้างความเจ็บปวดแล้วก็ไม่ได้ช่วยเหลืออะไรคุณหลายๆ ครั้งนะครับ คุณจำเป็นที่จะต้องประเมินคุณค่าของคำที่ออกมาจากปากพวกเขา ให้ตั้งคำถามในใจต่อความเห็นของพวกเขา หรืออาจจะไม่ต้องฟังพวกเขาอีก คุณอาจจะถูกคนอื่นโน้มน้าวให้รับฟัง เพราะว่าอาจจะมีบางทีที่ความคิดเห็นของพวกเขามีประเด็นที่ถูกต้องหรือว่าสมเหตุสมผลนะครับ แม้ว่าเขาจะนำเสนอในลักษณะที่ทำร้ายจิตใจคุณก็ตาม อย่างน้อยที่สุดที่คุณจะทำได้ก็คือ ให้เชื่อสัญชาตญาณของตัวเอง ให้รับรู้พฤติกรรมที่คุณเห็น แต่คนอื่นไม่เห็น เข้าใจมัน ไม่ต้องหวังให้ใครเข้าใจ ไม่ต้องอธิบายให้ใครฟัง ตั้งสติ ประเมินคำพูดและความคิดเห็นนั้นอย่างเป็นกลาง ให้แยกองค์ประกอบที่สร้างสรรค์ออกจากองค์ประกอบที่บ่อนทำลาย แล้วก็พิจารณาว่าสามารถนำไปใช้จริงได้ไหม หากคุณสามารถบอกพวกเขาได้ว่าคำติชมแบบไหนที่คุณรับได้ แบบไหนที่รับไม่ได้ ก็ลองทำดูก็ได้ แต่ถ้ายังแก๊สไลท์คุณกลับมาอีก บิดเบือนในสิ่งที่คุณรู้สึกว่ามันไม่ถูกต้อง เช่น โอ้คิดมากไปนะ พูดไม่ได้เลยใช่ไหม เป็นคนอ่อนไหวนะเนี่ย ก็ให้คุณเลิกคุยไปเลยครับ จำกัดปฏิสัมพันธ์กับพวกเขา แล้วก็จำไว้ว่าการตัดสินใจแบบนี้มันไม่ใช่ความพ่ายแพ้ แต่มันคือการเคารพตัวเอง ให้มีเมตตาต่อตัวเอง ความคิดเห็นเชิงบ่อนทำลายอาจจะเป็นเรื่องยากที่จะรับมือนะครับ แต่มันก็ไม่ได้กำหนดคุณค่าหรือความสามารถของคุณ